ตุนมากับพอยบริการเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมงไม่มีวันหยุด ไม่ว่าจะเป็น Cabal RoV Free Fire Valorant Genshin Impact และเกมยอดฮิตต่างๆ อีกมากมาย ใช้เพียงแค่เลข UID เท่านั้น สนใจ add Line ได้เลยที่แอดเติมไวจัด อย่าลืมมีแอดนำหน้าด้วยนะครับ ตุนมากับพอยพร้อมให้บริการ 24 ชั่วโมง อย่าลืมไปเติมกันเยอะๆนะครับผม
สวัสดีชาว Cabal ทุกคนครับผม วันนี้นะครับฟอร์ดกันนะครับ เดี๋ยวแอดจะพาไปลงดันงูเวกนะครับ แดงที่ลงได้เนี่ย 5,200 อันนี้ test แล้วอย่าน้อยกว่านี้นะครับ ถ้าน้อยกว่านี้นี่เคลียร์กบตรงสะพานไม่ได้ลำบากมากนะครับ ฟ้าเนี่ย 5,600 นะครับ ถือว่าฝืนที่สุดแล้วนะครับ อันนี้คือฝืนที่สุดแล้ว อย่าต่ำกว่านี้เด็ดขาด นะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณประมาณนี้นะครับ แนะนำนะคุณไปเอา buff ซะนะครับ ไม่ต้องลงสดแบบแอดนะครับ คุณไปเอา buff มาให้เรียบร้อยครับผม คุณใช้ลูกบาศก์กิวได้ นะครับ ส่วนคนที่ไม่มีกิวก็ไปหากิวนะครับนะ พวกลูกบาศก์กิวอะไรพวกนี้มันช่วยได้เยอะ นะครับทีนี้เดี๋ยวเป็นยังไงนะครับแอดพาไปลงกันนะครับ วงเล็บนิดนึงเล่นตาม step ที่แอดว่านะครับ ไม่อย่างนั้นมันค่อนข้างจะเล่นยากนะครับ เข้ามาปุ๊บครับ กดท้าทาย ทีนี้ เราเดินมามุมตรงนี้ครับ แล้วเรากด Battle Mode ครับ ทีนี้เรายิงเลยครับ แนะนำให้เปิด bat 3นะครับ แล้วก็สูตรฟ้าท่านที่เราจะใช้คือ Force Bullet นะครับผม Force Bullet นะทุกคน อย่าใช้ เอทานอล เรายืนไม่อยู่ นะครับ ถ้าฟ้าคุณมากกว่านี้คุณใช้เอทานอลได้ครับผม แต่ถ้าฟ้า 5,600เนี่ย ให้ Force Bullet นะครับ ไม่งั้นยืนไม่อยู่นะ ระวังไว้ก่อนนะครับ ตรงนี้ก็เคลียร์ไปครับ พยายามดู buff ให้ดีนะครับ buff จะต้องอยู่ครบก่อนที่บอส1จะขึ้นนะครับ ถ้า buff cooldown มันเล่นยากนะ พูดเลย ถ้า buff cooldown เล่นยากนะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว บอสแรกขึ้นครับ ตัวนี้ค่อนข้างจะตีแรงครับผม เดี๋ยวเราจะปล่อยให้มันฟาท่านนะ คุณดูเนี่ย damage 1,253 นะครับ อันนี้คือแรงมากนะครับ พอฟาท่านครับ เราจะ debuff ครับผม แล้วทีนี้เราจะกด buff damage 2อันครับ ตรงเนี้ยเราสามารถใช้ 180 ก่อนได้ เพราะว่า 180 เนี่ยเป็น buff ที่เก่งกับมอนเดี่ยวอยู่แล้วนะครับ เรากด 180 ก่อนได้นะครับ ตรงนี้ก็ยาวไปนะแอดจะไม่ได้เปิดพวกท่ารับจ้างอะไรพวกนี้นะ เพื่อจะได้แบบเหมือนกันทุกคนเนาะ เผื่อว่า มีคนของน้อยกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าเกิดใครอยากจะเพิ่ม damage โดยที่ไม่อยากอัพของนะ แนะนำหยวนนะครับ หยวนช่วยคุณได้นะครับ ทีนี้พอ 5 วิครับ 2 อครับ แล้วก็กด buff เขียวเอาไว้ครับ กันตัวเอง ไม่อย่างนั้นมันมีโอกาสร่วงนะครับ แนะนำให้กด buff เขียวไว้เนาะ ทีนี้ตายแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับผมเราจะ ยิงแค่ชุดเดียวนะครับ แล้วอีกชุดหนึ่งเราจะลากนะครับผม เดี๋ยวสาธิตให้ดูนะ แอดจะยิงไปก่อน1ชุดนะครับ เดี๋ยวเราจะ rebat ก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ ลากมา ตรงนั้นเราเห็นไหม1ตัวนะครับถ้าเกิดว่าตรงนั้นจะมี1ตัวตรงนี้เรายิงทิ้งไปเลยครับ โอเคทีนี้นะครับเราจัดการใน3ตัวเมื่อกี้เสร็จแล้วใช่ไหมเรามาลากตรงนี้นะครับไอ้ที่มันเหลืออยู่ตัวเนี่ย เรามาลากมาตรงนี้นะ ตามมา ดูนะ ลากมาก่อนนะครับตรงนี้พยายามดู buff ด้วยถ้าเกิดว่า buff ยัง cooldown มาไม่หมดไม่จำเป็นต้องรีบตี นะครับไม่อย่างนั้นเดี๋ยวถ้า buff ไม่พร้อมครับผมเรามีปัญหาเหมือนกันนะ ลากมานะ ลากมาให้ยืนประมาณตรงนี้นะคุณเห็นต้นไม้ตรงนี้ไหม คุณเห็นต้นไม้ตรงนี้นะให้เรายืนประมาณตรงนี้นะครับไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเรายิงกบไม่ถึง ประมาณนี้ ตรงนี้ก็ตีไปครับเดี๋ยวพอมันใกล้ตายเราจะขึ้นไป3เลย นะครับ buff ของแอดนี่มาทันแน่นอนนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราปล่อยตีได้เลยนะครับ อีกทีหนึ่ง ตรงนี้เราขึ้นไป3ครับ พอไป3ปุ๊บยิงโป้งจะตายครับทีเนี้ยกบตรงนี้ให้เราล็อกตัวไกลครับ เห็นไหมว่ามันจะสเปซไปโดนตัวที่สะพานด้วยนะครับ กบตรงเนี้ยพยายามเคลียร์ให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับโดยเฉพาะรอบตรงเนี้ยคุณควรจะเคลียร์หมดนะครับไม่อย่างนั้นอ่ะลำบาก นะบอกตรง ตรงนี้มา รอบนี้เคลียร์ค่อนข้างดีนะครับ มันจะมีบางรอบที่เราจะเหลือตั้งแต่สะพานนี้ไปแต่ว่าการเหลือตั้งแต่สะพานตรงนี้ไปอ่ะไม่มีปัญหามากนะครับแต่ว่าต้องเล่นให้ดีนะ ตรงนี้จะมีลูกไฟตกประมาณ4ลูกครับเห็นไหม ประมาณ4ลูกเราเจ็บนะเว้ย ตรงนี้พอมาปุ๊บเนี่ยขึ้น buff เขียวเลยครับแล้วก็ debuff ครับ ทีนี้กด buff damage ทุกอย่างครับยิงครับ ดูให้ดีครับหลังจากที่ buff เขียวหมดจะขึ้น technical ทันทีครับหลังจากรับ damage ไปสักหน่อยหนึ่งนะ ประมาณนี้ครับกด technical ครับ ให้ต่ำกว่าครึ่งได้นะเลือดตัวเองให้ต่ำกว่าครึ่งได้แต่อย่าต่ำกว่ามากนะครับประมาณ 40% แนะนำตรงนั้น ถ้าเกิดว่าต่ำกว่า 40% มีโอกาสตายแล้วนะ ระวังให้ดีนะครับ พอ buff หมดตรงนี้เราจะได้180ได้ครับ ดูเลือดให้ดีนะ เรามีโอกาสตายอยู่ตลอดนะครับ ลืมเปลี่ยนฝาท่านว่ะทุกคนเรียบร้อย ไม่เป็นไรนะครับตรงนี้ ต่อให้เราตายดันไม่แตกนะครับเมื่อกี้ถ้าใช้พอดบูลเลต ไม่น่าตายนะครับ เมื่อกี้พลาดนะครับเดี๋ยวเรารอ rebat แป๊บนึง รอ rebat แป๊บนึงนะ ลืมเปลี่ยนฟาท่านว่ะอุตส่าห์เซตละ ปุ๊บ ตรงนี้กลับไปเป็น1โอเค ไปยิงต่อนะ เรียบร้อยบอสตาย ตรงนี้อย่าปลดแบตนะเวลาที่ทุกคนลงมาเนี่ยตรงนี้ถ้าต่อ2อแบตไม่หมดนะครับบอสตายก่อนนะตรงนี้อย่าปลดแบตเพราะว่ามอนมาตีแรงนะครับเห็นไหมดอก500-600เลยนะครับ ถ้าปลดแบตตายนะครับ ระวังนิดนึง แล้วทีเนี้ยตรงนี้ก่อนที่เราจะไปเนี่ยเราปลดแบตทิ้งได้ครับ แล้วเรายืนรอ buff ก่อนได้ครับผม งู3ตัวเนี่ย เรามีปัญหาอย่างหนึ่งตรงที่1เราตีงูตัวแรกไม่ทันก่อนที่งูตัวที่3จะขึ้น นะครับซึ่งทีเนี้ยมันมีปัญหานิดนึงตรงที่ถ้างูตัวแรกไม่ตายเราตีตัวที่3ไม่ได้ นะครับเราจะตีตัวที่3เป็นมิตรตลอดทีเนี้ย ถ้าเกิดว่าตัวที่3ขึ้นแล้วอ่ะแล้ว buff คุณไม่พร้อมแนะนำให้ถอย นะครับผม buff คุณไม่พร้อมแนะนำให้ถอยเลยเพราะว่าเราจะต้องใช้ buff กับงูตัวที่1และตัวที่2บ้างนะครับเพราะมันตีค่อนข้างแรงส่วนตัวที่3ตีแรง มากนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า buff ไม่พร้อมถอยออกมาก่อนให้เข้า phase 2 ET นะครับ เป็นยังไงเดี๋ยวจะทำให้ดูแล้วกันนะครับก่อนอื่นเนี่ยรอ buff แป๊บหนึ่ง ตรงนี้ buff มาครบละ เราก็ไปเลยครับตรงนี้เราไม่จำเป็นต้อง bat นะ เราไม่จำเป็นต้อง bat ตรงนี้นะครับ แล้วก็หามอนคีครับแนะนำว่าคุณกดเดินที่ quest เนี่ยแล้วมันจะหามอนคีให้เองเห็นไหม ตรงนี้ปล่อยยิงปกติได้ครับมอนตีไม่ค่อยแรงนะประมาณ100กว่า อย่างที่บอกนะครับใครต้องการเล่นสบายกว่านี้หยวนแนะนำนะแป๊บเดียวนะครับ หยวนมันเติม damage ได้เยอะนะครับ หรือแม่ก็ไปเอา buff ซะนะไปกดลูกบาศก์กิลมาใส่ซะอะไรอย่างเงี้ย คุณเล่นสบายกว่านี้แน่นอนครับอันนี้ลงโหมด ที่แบบว่าฝืนๆลงให้ดูนะครับ ทีนี้ พอตายปุ๊บนะครับก็ไปเลยนะครับไปเลย งูขึ้นนะครับให้เรายืนตรงนี้นะดูที่แอดยืนนะครับแล้วยิง ยิงไปทีเนี้ยเดี๋ยวเราฟาท่านก่อน นะครับเดี๋ยวเราฟาท่านก่อนดู damage ที่บอสตีนะดอก800นะครับไอ้นี้ตัวแรกนะ ตัวที่2ตีหนักกว่านี้นะแล้วก็ตัวที่3ก็ตีหนักกว่านี้อีกนะครับเพราะนั้นระวังให้ดีครับทีนี้เราจะ debuff ครับผม เรากด2 damage ครับแล้วเรายิงเลยนะ ตรงนี้ด้วยความที่เราตีแรงขึ้นด้วยเราดูดเลือดแรงขึ้นด้วยครับเพราะฉะนั้นเนี่ย buff ถึก ไม่จำเป็นจะต้องใช้ก่อนนะครับ แอดบอกแล้วว่าเลือดเหลือต่ำกว่าครึ่งได้นะครับประมาณ 40% ค่อยกด buff นะครับไม่อย่างนั้น โอ้โหบอกเลยว่าคุณเสีย buff เร็วไป คุณต้องเข้า2 phase มันลำบากนะครับเพราะคุณต้องรอ ประมาณนี้ ถ้าเรากด buff damage ตรงนี้คุณจะเห็นได้ว่าเราจะตีทันก่อนที่บอสตัวที่3ขึ้น นะครับแต่เราจะเสียเวลาบอสตัวที่3นิดนึงนะครับ เนี่ยบอสตัวที่3ขึ้นแล้วนะครับ ตรงนี้ให้เราล็อกหัวบอสตัวที่3เอาไว้ มันจะได้ยิงตัวนี้เป็นหลักนะครับแล้วทีนี้เรากด180ได้เลยครับตรงนี้ กด180ไปเลยนะครับปล่อยให้มันยิงไป แนะนำนะอย่าใช้ Eternal นะครับถ้าไม่ถึกจริงไม่ต้องใช้ Eternal นะครับมันลด defense เราเยอะนะครับ ตรงนี้ก็2อครับบอสตัวที่3มีโอกาสตีล้มนะระวังด้วยแล้วกันนะครับ ตรงนี้กดเลือดเขียวได้ครับ ไอ้บอสตัวที่3เนี่ยมันมีสถานะทำให้เราดูดเลือดไม่ขึ้นนะเพราะฉะนั้น นี่แหละคือปัญหานะครับเพราะว่าหูแวมไพร์เราไม่มีผลเลยนะครับ เนี่ยนี่คือสถานะ ดูดเลือดไม่ได้ครับเห็นไหมฮิวลบ 150% ครับแล้วก็ ส่วนขยายดูดเลือดหายไป80ครับซึ่งหนักมากนะ ยิงไปครับเรายังเหลือเทคนิคอีก1ครั้งนะครับแต่ว่าแบตจะหมด ถ้าแบตหมดถอยนะ อย่างเงี้ยต้องถอยแล้วนะ อย่างงี้ต้องถอยนะ ถ้าเกิดว่าคุณไปยืนตีกับมันอ่ะ คุณตาย นะครับถ้าคุณไม่แบตทั้งหมด ตรงนี้คุณเข้าด้วยแบต2ได้นะครับไม่จำเป็นจะต้องรอแบต3นะ เพราะว่าเรายังมีเทคนิคอีก1ครั้งนะครับที่เอาไว้กัน damage เนี่ยดู damage ดิ ไม่เบาเลยนะครับบอกไว้ที่โดน เทคนิคไปนะครับ เรียบร้อย จบ 11 นาที 51 วินะครับตีว่า 12 นาที เอาล่ะนะครับทีนี้เรามาถึง part ของใส่นะครับผม ของใส่ นี่คือของใส่ที่เอาไปลงเมื่อกี้ นะครับใส่อะไรบ้างนะครับแน่นอนว่าชุดอาวุธเหมือนเดิมนะครับก็คือชุดซิกบวก16และไม่ทำอะไรเพิ่ม นะครับ rate 8 crit 20นะครับเสื้อบวก16เฉยๆเลยไม่ทำอะไรทั้งนั้น มือนะครับ Magic Attack 70ครับ M7 แค่นั้นเลยรองเท้านะครับผม บวก16เฉยๆไม่ทำอะไรเหมือนกันนะครับ โอบครับ มี M 1รูมีคี1รูนะครับข้างนี้นะครับเป็น rate 1ข้างนะครับแล้วก็มี M 1รูมีคี1รูนะครับไม่ได้ตี DY นะครับประมาณนี้ นะครับผม Chaos 8 1วง Chaos 9 1วง นะครับสำหรับแหวน ส่วนยังไม่ได้ทำเทมปัสนะ ยังไม่ได้ทำเทมปัสนะไทยแลนด์ธรรมดา นะครับ ขนทอง10นะครับขนดำ11นะครับผม ขัดเสก10นะครับแล้วก็คุมอาชิเดียมบวก7นะครับบลูธรรมดานะบวก10แค่นั้นเลยนะครับ สร้อยเพนบวก3นะครับผมกำไรเจาะเกาะ2ข้าง นะครับอันนี้จะเป็นครี4 M4 นะครับ Chaos 7อันนี้เป็นเน่าๆเลยนะครับ คี5 M2 หูแวมบวก7นะครับหูแวม7นะ Chaos 8นะครับผมอันนี้หูแวม9 Chaos 9นะครับ คอตูมไม่มีนะครับเนี่ยไม่มี อื่นๆไม่ได้ใส่ นะครับ ประมาณนี้สัตว์เลี้ยงของชิวนั่นแหละนะประมาณนี้นะครับถ้ารับจ้างไม่ต้องดูเพราะไม่ได้กด นะครับผม ทีนี้ status นะครับ status เนี่ย crit rate 61/61นะครับ Magic Attack 2,900นะครับผม Magic Amp 69นะครับ crit damage 206% นะครับดู penetration นะ penetration 264นะครับทำไมมันเยอะนะครับแอดปลดสมุดแล้วนะอย่าลืม แอดปลดสมุดแล้วนะครับเพราะนั้นเนี่ย status ในสมุดของแอดค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณแดงเท่าแอดนะครับคุณดูเจาะเกาะด้วย penetration มีผลค่อนข้างเยอะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเจาะเกาะคุณน้อยเกินไป อาจจะต้องแดงมากกว่านี้อีกนะครับถึงจะผ่านนะเพราะว่าเงื่อนไขก็คือเคลียร์กบนะครับผมถ้า ตรงนั้นเราเคลียร์ได้น้อยมากเนี่ยคุณโดนลูกไฟตายแน่นอนครับ ประมาณนี้ หน้า defense นะครับผม พลังป้องกันเนี่ย2,700นะครับ defense rate 5,000นะ defense rate 5,000นะครับทุกคน reduce 400นะครับการล้ม19เปอร์นะครับ การเจาะเกาะ150นะครับผม ดูดเลือดนะครับ 3% ส่งขยายดูดเลือด130นะครับสายเวทต้องมีเยอะๆอยู่แล้วนะครับประมาณนี้ แค่นี้ นะครับนี่คือของสายที่มีทั้งหมดจริงๆนะครับผมอย่าลืมนะครับว่า ไม่จำเป็นจะต้องมาลงแบบที่แอดลงให้ดูก็ได้นะครับอันนี้เป็นแค่แนวทางเฉยๆนะครับเวลาคุณไปลงจริงๆเนี่ยไปเอา buff นะ ไปเอา buff แล้วก็ ใส่ลูกบาศก์กิวได้นะครับลูกบาศก์กิวก็ซื้อในกิวเนาะ ลูกบาศก์กิวก็ซื้อในกิวเนาะคุณมีเหรียญกิวก็อยู่แล้วแหละเวลาคุณรับนะครับก็เอามาใส่นะครับผมก็ช่วยได้นะครับช่วยได้เยอะเลยนะครับมีทั้งป้องกันมีทั้ง damage นะครับผม ประมาณนี้วันนี้ขอบคุณคนที่สมัครสมาชิกเข้ามาทุกคนด้วยนะครับเป็นกำลังใจแอดมากเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมไป add Line Official ของเกม CabalMobile นะครับมีแจกของทุกเดือนนะครับใครอยากเติมเกมนะครับไปเติมเกมได้เลยตุนมากับพอยต์นะครับฝากไปด้วยละกันนะใครขาด damage ไปเติมที่ตุนนะครับไปซื้อหยวนนะครับกดหยวนมาใช้ได้เลยนะ700นะครับโอเคครับผมวันนี้มีเท่านี้แหละครับบ๊ายบายทุกคน